ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศลุ้นหวยครับ เมื่อนี้แอดพาพี่พาน้องมาลุ้นหวยที่บ้านแห่ห้าคือเก่าล่ะครับ ตามแอดมาครับ มีทั้งเจ๊จินดา มีทั้งเจ๊ตู่ครับเอาพี่น้องก็เข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันเด้อครับ นี่ก็บรรยากาศทั่วๆไปครับ
สั่งมีโฆษณาแท้
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 1
จดจดจดแม่นวล
เลขที่ออก
เลขที่ออก
แม่นวลเขียน
619
โอ้ มีสองท่านเลย
2 8 7
โอ้
2
2
287
287 มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย
8 7 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก
จ้าจ้าจ้าให้ข่อยถูกกำเนิดเด้อว่าสั่นคุณพรสวรรค์
2 8
ให้ถือสุคนให้ถือสุ
7
287 มีคนถูกไหมครับผมรายงานตัว
คนค่ะ
287
แห้งๆปังๆได้อเจ้
ด้วย
เลขหน้าหนึ่งตัว
ผู้ใดถือแนะนำตัวเลยนะครับผม
ครั้งที่หนึ่ง
287 แม่นบ่
ต่อไปท่านประธานกรรมการ
287
เลขหน้า 287 ค่ะพี่น้อง
จะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ด้วย
7มาแล้วค่ะ 7มาแล้ว
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
เลขที่ออก 369
ออกรางวัลเลขหน้า 3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
287มาแล้วนะคะ เลขหน้า คือ 297โอ้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1
ยเกือบเนาะพี่น้องแต้มเดียวนึง สาวอีสานบ้านหน้าแล้วว่าเรา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5
บ่ได้ซื้อกันรุ่นในใจ2538
287บ่
บ่จ้าเดาไว้แมันบ่
287
ยังบ่ซื้อ
287
แม่ยายนวลถือโตดดูดูเลขหน้าสามโตน่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3
บ่
แม่ยายนวลพารวย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่ 3 หลักที่
ได้โตดดูดูโตดทุกงวด
5ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวมาแรงเสียที่เดี๋ยวมือแรงเสียที่ท่านน้อยมือแรง
ครั้งที่สองครั้ง อ้าว โอ้ผ้ารวยสิเน้นหน้าน้อยเด้อพี่น้อง ใช่ละเจ๊จินดาไปใส่แล้ว
ท่านน้อยผมเขามันท่านน้อยผมเขาหามือซ้อนหรือท่านน้อยผมอ่ะ
เอาว่าแม่น
เจ้าคือไปเชิญยกไก่แท้
รุ่นนี่
ไป
ท่านน้อยผมหกตัวเขาสมือแล้ว
มาเด้อพี่น้องมาลุ้นหวยนำกัน โอ้ย ไปใส่มาน้อพี่น้อง เขามาทางส พาโชคน้ำมูในเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มาที่หลังมูครับพอก็ 200 เงิน
ใจเย็นๆนะค่ะ
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
619มาละ
ว่านะ
2 4 2
242
2 4 2ฟังอีกครั้งนะคะ
242 พี่น้อง มีแต่สองบัดที่นี่
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2เลขที่
ตาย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 
ตายตาย
ออก 2 4 2
ข่อยคือว่าเลขว่าติดสองบัดที่นี่
ปตายแล้ว
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะ
เลขหน้าบ่
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว 2ครั้งจำนวน 2,000 รางวัล
2 4 เอ้ยสองอันแปด
เงินรางวัลรางวัลละ
เจ็ด
4,000 บาทค่ะ
ถือว่าครับผม
จ้า
369เลขหน้า3ตัว287 242แม่นแล้วครับผม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
7275
น้อยมันเสียบาง
คุณอมรเดชรอด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
173
อยู่บ่ติดพี่น้อง ยืนซื่อๆบ่ได้
น้อย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
พี่น้องกินมากันดีกว่า
แบ่งมาเกียรตินะเด้อพี่น้องเลย
มันหลายแบงเนาะ
หลายแบ่งหลายคนหลายแบ่งหลายแบ่งก็หลายได้เนาะพี่น้องเนาะ
แต่มันจะซ่องเนาะอยู่นี่
กดพุ่นกดพี่กดหันกดนี่
โอ้หลาบเนาะแซ่บ
แซ่บเป็นบ่
สมพี่น้อง
แซ่บล้วนกันใส่ผงชูรสหลายยังวะ
หิว
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
แซ่บไปแซ่บมัน
เล ขที่ออก
573
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้องครับ
002
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ
002
ไปแล้ว
โอ้002ผู้ใดน้อบอกเอาอยู่
ที่หนึ่งเลขที่ออก002
คือไม่ได้สองแต่เลขเนี่ย
เลขมีแต่สอง
วาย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 ทำไมมา
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ตายตายตายสองว่าเจ๋งเลยนะ
บาทนี้สิออก03นี่บาทนี้
มีแต่สอง
เด้อปู่เอ้ย
บาทนี้สิออก03นี่เถอะเบิ่งเด้อ
เลขไทยจะเป็นสองเด้อแต่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
มันก็บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
มีแต่สองเลขเนี่ย
รุ่นน้ำเพื่อนเราต้องรุ่นที่จะไปเพิ่มเอ็นะจ๊ะอย่าเว้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เจ๊จินดาเตรียมตัวเด้อเจ้า
ยังอีก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
สิเป็นลมมันนะถ้าเบิ่งกันสักก่อน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่ห้าหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
แม่นเบิดบ่นั่นเด้อ
ซื้อเลขเท่านี้นึง
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว12ท่านแล้วเด้อบาท
ฟันบ่ดีฟันบ่ดี
อ๋อมี2 2 2 0 2
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ พี่น้องเขามาแล้วก็ได้หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ
เลขติดศูนย์
แมนแมน
มีคนถูกครับ
ติดศูนย์ติด
เย่ซ้อมไว้03มาสั่น สาวอีสานบ้านนา
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
ป้ากับห้องห้องพี่น้อง
5 4 2 5 4 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก 542
แม่น
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งจำนวน10,000รางวัล ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
เตรียมตัวครับเตรียมตัว
เลยหลักสองนี่ไม่ต้องเลย
ได้บ่นะ
ต้อง
ได้ยัง
ได้ก็สิได้ตัว
เลขไทยเลขไทยมันมาสองอีกเด้อ
เลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัวพี่น้องรอรุ่นพี่น้อง
287 242 002 542ป๊าบสอง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
สองมัด
อาจารย์
หน้าทั้งหลัง42มาทั้งหน้าทั้งหลังพี่น้อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
สอง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สามออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วย
เจ๊จินดาเนี่ยพ้นแล้วครับสั้นแล้วครับ
วันจันทร์ไม่อั้นแจกเยอะกว่าทุกวันกับโค้ดส่งฟรีวันอังคารแฮปปี้ เป็นผู้แทนภาคประชาชน
สั้นแล้วเด้อเจ๊จินดาพี่น้องเบิ่งมือเจ๊จินดาครับ
บริษัทไฮเออร์อิเล็กทริคอลแอพลายแอนซ์ประเทศไทยจำกัดนายวสินทร์ค่ะ
แม่น
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
โฆษณาก็บ่ได้บ่โฆษณาก็ศูนย์เอา
โอ้ยปูอย่าเฝ้าเข้ามาปู
นี่ว่ากันนี่ก็จันกันนี่
ขออนุญาตตัดสายปูนะคะ
ขออนุญาตตัดสายปู
แสดงว่าเลขออกแล้ว
โอ้ยเจ๊จินดาสั่นนี่พี่น้องมึงเจ้าเบิ่งดูมือแล้วสั่นงอๆคือคนอยาก
ข่อยว่าเกลัดสันแห้งกว่า
ออกแล้ว98พะนะแม่นอีหลีบ่
ยี่หลีเด็พี่น้อง
แมน
ล่าง98
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่1กรกฎาคมพุทธศักราช2565เลขที่ออก
61
ไปก็กัน
6 1 6 1ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่1กรกฎาคมพุทธศักราช2565เลขที่ออก 6 1
61นี่หลายอาจารย์นี่เด้อ61
รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
โอเล่บอกว่า
มีหนึ่งรางวัล
861
เงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ100,000 บาทค่ะ
สมมติเลขมาเบิ่ง
ฮะ
โอเล่บอกว่า 861 วัน
ก็มาเป็น91
นะคะเพิ่นจัน
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ฟังรางวัลที่หนึ่ง
ไปรุ่นเลยเอฟซีนะคะโอเล่ถูกเลยนะคะ บอกว่าให้06มา06บ่มานะคะ
เลขเจ็ดตัวเขาเด้อพี่น้องเจ็ด
เลขโอเล่เลย861 วัน
มีหกมีหนึ่งค่ะ
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลข
กับโอเล่เลยนะคะโอเล่ตอนนี้ขณะนี้กำลังป่วยนะคะ
จะกดออกสัญญาณให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลข
ดีใจค่ะ98พนัก
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการจนครบทั้งหกลูก
เจ้าพิมพ์
และท่านประธานจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ใน
รุดไปแล้วขาหนึ่งครับน้องต้ารุดไปแล้วขาหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์เพื่อให้ลูกบอลหมายเลข
แม่น
แล้ว
เอาเลขแมวดงหน้าเพื่อนพี่น้อง
โอเล่แบบว่า ถ้าเจ้าใจครึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ปูจะอยู่ด้วย861วัน
ทำรายการซื้อสลากเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม
5150นั่นล่ะ
ในวันที่ 4 กรกฎาคม
แต่ว่าแห่ห้าวิ่ง ล่าง 7
นะคะของโอเล่เข้าเต็มๆเลยนะคะ
บน 6นะครับออกมาอยู่ล่างนะครับ
กรกฎาคม 2565
มาจริงๆด้วยนะคะ
โดยแบ่งเป็นสองรอบรอบแรกตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 12 นาฬิกา
โอ้โหจะ
หากจำหน่ายไม่หมด
เป็นไข่
จะเปิดให้ทำรายการจองรอบที่2ในเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
ออกอะไร 61นะคะ 861
ผ่านช่องทางของธนาคารกรุงไทยสามารถทำรายการได้ตั้งแต่ 7 นาฬิกาสาขา
เมืองเด้อคันล่างออกคันล่างออก61บนสิออก67บนสิออก
ได้ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึงเวลา 12 นาฬิกา
เห็นปะค่ะโอเล่บอกว่า 861 วัน
เสียน้อมใหญ่
นำเงินค่าสลาก
แมนค่ะ
7เสียน้อมใหญ่เนี่ยบ่ได้คนบ่หน่อยล้านนะครับพี่น้องเสียน้อมใหญ่
ล่าง
ภายในเวลา 18
เสียน้อมใหญ่ฟันไปแล้วนะครับ61นะครับ
ครับ เสี้ยนน้อมใหญ่เข่าครับ
ปาดล่าง
61ล่าง
งวดที่ผ่านมาได้2 ล้านกว่านะครับเสียน้อมใหญ่
ไผเสียน้อมใหญ่เสียน้อมใหญ่เขาอีกแล้ว
ในลำดับต่อไปนะคะ
ปาดเราเงินไปไว้ใส่หมด
งวดนี้คงจะได้ประมาณ4 ล้าน 5 ล้าน
เกียรติจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ใช่
นายแพทย์
เสี้ยนน้อมใหญ่
ลีโทชวลิตนะคะ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักและจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับ
เลขแมว
และนำลูกบอลหมายเลข
แมววัดดงนาเพื่อนครับ716ครับแมวดงนาเพื่อนไปตัดซื้อกันเถอะครับ
ได้หมายเลข5
ไปห้างก็ซื้อเมื่อเลข
ผู้แทนสื่อมวลชนศิลปินนักร้องนายกองกูลปีบซึ้งปีป๊อกกองกูลจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
โอเล่บอกว่าปูจะอยู่กับเจ๊จินดา 861 วัน
แม่
เลขวิ่งโก้เขา
จำได้จำได้
น้องแมวน้องแมวกับเขาน้องแมวดง
เก่ามาอีกลูกเก่ามาอีก
แมนแมน
ของพระเจ้าหนองบัวบานเด้อครับ เลขทะเบียนรถตัดออกมา61171ครับ
ท่านประธานกรรมการ
เพราะว่ารถคันนี้เสียย่ำไหนออกย่ำนั่นว่าสันเราว่าออกยี่หลี
รถตัวมันของอยู่ทั้งรถเนาะ
ได้หมายเลข1กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนผู้แทนภาคประชาชนเพจ Specialist
เลขโอเลขเขา
เดี๋ยวมันนอนอยู่ในนี่เดี๋ยวปูจะอยู่ด้วย
ประเทศไทยจำกัด
861
นายสินชัชรัตน์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
น้องมัดกับเขา
สาธุค่ะ บ้านเจ๊จินดาอันนะคะ แต่ว่าได้บ่หลายนะคะ ได้เพราะแต่ค่าเลขนะคะบ่ได้จ่ายนะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสน
เห็นว่ามันมานอนกันนี่ปูจะอยู่กับเจ๊กับจินดา861วันมันยังว่านะคะ ได้20 บาทขอบคุณค่ะเจ๊จินดาดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ
ประจำหลักหมื่นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รองผู้บังคับการกองสารนิเทศพันตำรวจเอกธีรดลโสธิพันธ์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ครับผมถูกค่ะ61แจ็คสันดีใจด้วยนะครับ
โอ้ยหัวใจจะเต้น
เน้น64 46
นะคะ เห็นป่ะค่ะ19 91นะคะ มันไปออกอะไร
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
พี่โอเล่บอกว่าเอานึ่งใส่บนหัวนะคะพี่บอลเห็นปะพี่บอลมันบอกว่าเอานึ่งใส่บนหัวน่ะเห็นปะ
ชี้ใส่หัวเจ้าน่ะ
สี่ใส่หัวนี่นี่
ได้หมายเลข6กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
แต่ว่ามันก็บอกว่า
นายวินัย
861วัน
นักตรวจสอบภาษี
อ้าวของเจ๊จินดาเด้อครับ
ขนาดใหญ่กรมสรรพากร
861ครับ
ผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไป
เข้าตัดชื่อก็ถูกครับ861ครับ
ใจตะแรกเจ้าของเสื้อ
861ครับ
91ครับที่นี่เหลือเลข91เข้ามาดิพี่น้อง FC ครับ
ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะท่านประธานกรรมการ
บ้านเจ๊จินดา
ของเสี้ยนแก่นครับของเสี้ยนแก่นนี่ก็เข้าครับ
16นะคะ อันหลายหลายๆ
เข้า61เลยครับ ของเสี้ยนแก่นนี่
เข้าหลาย
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
เสี้ยนแก่นดงนาเพลินครับ เข้า61เลยครับ ตรงๆครับ
TGO Corporation จำกัด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
61 612ตัวหนา
ไม่นะ
เอา612ตัวหนา
เจ๊จินดาของเจ้าของเราทั้งอัน7
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
แม่นอี
นะคะ
ลูกสาวฝันว่า ลูกสาวฝันว่ามีแม่ยิ่งเขียนเลขให้ใส่ฝามือนะคะ716นะคะ
หมายเลข3
แมน
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนายธีรพัฒน์จุนทกรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความมั่นคงระหว่างประเทศสำนักงาน
เลขตารางเขาเป๊ะเลยนะคะ
จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงมาที่รองรับเป็นที่สุด
ที่น้องเอิญน่ะมันฝันเห็นบ่ที่เว้ากับพี่หมอนมีแม่ยิ่งแม่มาเขียน761มี7แล้วก็มี1มี6มันยังว่านะคะ19
มันโดนตื้อติดต้อง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
ไอ้ดอกปูกันนี่
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป
แต่อยู่บ้านบ่อันเลย
ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
มาแน่นอน100%
ป้าเลข
แน่นอน100
เลขกัน
ฝันว่า
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
บัดนี้เขาดึง
ฟัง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 
รางวัลที่1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก
มีออก 17 ที่ลีติ แม่นอยู่บ่ 417
981 417
โอ้
417
981 417ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม
417
อยู่ทั้งหน้าของโอเล่นะคะ
พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก
981 นะคะ 47
981 417 โดยที่รางวัลที่
537พี่น้อง ให้วิ่ง 7 ล่าง
1 มีรางวัลข้างเคียงจำนวน
เลยนะคะ
2 รางวัล
ไปออกบนให้วิ่ง7 บน
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
ให้วิ่ง
981
7บนมาออกล่างพี่น้อง
416
อีน้องเอิญฝัน
981 416 และ
อีน้องเอิญฝันแม่นขนาดเลยว่ะ
981 418
เบิ่งดูงวดที่ผ่านมา17คนคือว่าสัน
981
เอา
ครับ
418
นี่ไง 17
ของส พาโชคกับเขาอยู่ครับพี่น้องวิ่ง1 กับ
เขา
รางวัลที่ 1 ที่
17 ครับ
2 ที่ 3 ที่ 4 ที่
เข้าหลักหนึ่งครับ
5 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 ครั้ง รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง และรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 1 ครั้งออกไปครบแล้ว ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่ออกรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละ 2 ครั้งค่ะ
เอา
เจ้าสิไปไส
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปหาหมอบ่
รัฐบาล งวดวันที่ 1 กรกฎาคม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พุทธศักราช 2565
พี่น้องเอ้ ยข่อยเถือกผู้เดียวหมู่ข่อยบ่เถือกตาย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 
417
โอ้ยตายตายโอ้ย
417
พาไปหาหมอจักบาทกัน
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1
โอ้เดี๋ยวตนเดี๋ยวตน
416
บ่เสียผัว ผัวเอาให้
ก็ 17
ของลูกสาวกัน 17
418
ไปเจอ 18พี่น้อง
418 418 รางวัลที่ 1 952
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
952
ไปแล้วไปแล้ว
รางวัลที่ 2
ไปหาหมอแล้วครับ
ไปหาหมอแล้วพี่น้อง
196
เจ๊จินดาไปหาหมอแล้วครับพี่น้องครับ
นะครับ
196 793รางวัลที่สองครั้งที่สาม
เสี้ยนอ้อมใหญ่แตกบนล่างคิดว่าเราสิได้หลายปานใดบานนี่
เสี้ยนอ้อมใหญ่แตกบนล่าง
วิ่ง
581
ตี
1
เอา
134 586
1 7วิ่ง 6 6 1พูดอ่ะ
เสี้ยนอ้อมใหญ่แตกบนล่างพี่น้องมึงดู
134 รางวัลที่สองครั้งที่สี่
โอ้สุดยอดสุดยอดออกตัววงกลมให้ซ้ำมันบ่
ครับ
201 415 201 415รางวัลที่สองครั้งที่ห้า
บ่เน้นแต่ว่าเราก็ถือกอยู่แล้วเพราะว่าตัวคือเราซื้อเมิดจะตัวที่หายมานี่
592
แต่ว่ามัน
เสี้ยนอ้อมใหญ่
อ้อมใหญ่
สิหนัก
ติ
นะครับ เข้าบนล่างเลยนะครับผม
592 830 รางวัลที่สามครั้งที่หนึ่ง
เข้าบนล่างได้พี่น้องเสี้ยนอ้อมใหญ่นะครับ 61แล้วก็17นะครับ
701
ครับเซียนอ้อมใหญ่เข้าบนล่างครับเอามาทั้งพี่เฮา
139 701 139รางวัลที่สามครั้งที่สอง638 824 638 824รางวัลที่สามครั้งที่สาม
เซียนญี่ปุ่นกับเขาตัวนี้นะเจ๊ เซียนญี่ปุ่นเข้า 17
008 704 860 776
เซียนญี่ปุ่นก็เข้าครับเซียนญี่ปุ่นก็เข้า 17
แม่นี่น้ำมันเมิดบาดนี้ได้อยู่แล้ว
71ครับผม ผมบอกกูถามผมไม่หนึ่งผมยอมหน้าแจกพี่ดีๆ
ไปไปบวนไปยืดใส่
ส พาโชคกับเขาคือกันนะครับ17ครับ
จังไรยัง
หลักหนึ่งครับ
ล่างล่างก่อน
17ครับ
ล่าง61บน1บน17บอกเขาก็เลยหนึ่ง
สำนักไหนนะเนาะเขาพี่น้อง
เป็นยังไงเนาะพี่น้องครับโชคดีกันมั่งนะบ่เนาะครับ
แข้งมาปทุมมั่งนะครับผม
ขอแสดงความดีใจกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีเด้อครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องผู้ที่พลาดหวังในงวดนี้ครับ งวดหนาวไหมเด้อครับพี่น้องครับ
เสียกับบังเอิญมาเสียกับบังเอิญนกว่านะคะ
เลยนำน้ำนกบ่เจ้
นำน้ำนกยานมันมาเอาบ่เสียมันนะ
เลขลูกเลขผัวเลยบ่เอา
เลขลูกเลขผัวบ่เอาของลูกกับ617716ของผัวกับ861นะคะมานี่นกมันบอกว่า93 93มาเสียกับบังเอิญมันมานะคะ
โอ้ยเจ้าก็เลยเอาน้ำนกเลย
เอาน้ำนก
โอ้ยเสียใจน้ำเด้อเจ้เด้อขอแสดงความเสียใจน้ำครับ
นะคะบอกให้มันไปส่งโรงพยาบาลมันมาน้ำมันเบิดพ่อแล้ว
ว้ายเฮ็ดจังไหนเจ้าบาดนี้ เอาตั้งหลักเด้อเจ้ตั้งหลัก
ลูกสาวก็ฝันแม่นปู่มาอยู่น้ำโอเลก็กินได้ปู่จะมาอยู่น้ำ861วันนะคะ ลูกสาวก็ว่ามีคนมาเขียนเลขให้7แล้ว1แล้วก็6ให้หนูแม่ว่าสั้นนะคะถึกเบิดนะคะไปซื้อกับนกผู้กับพี่น้อง93บ่เสื้อกับบ่เงิดมันนะ โอ้ได้นะคะ ตายขึ้นเลนนะคะไปจุดปูมากกับ889นะคะ2816อู้นะคะเสียดายแห้งนะคะ
โอ้ยครับ
เจ๊บ่ได้ไปกินเขาวัดอีกคือเก้าบ่ละบัดเนี่ย
ไปกินเขาวัดอีกพระ
วัดกับบ่มีได้บาดนี่เจ้
ผัวกับบ่ให้เข้าบ้านนะคะแต่ที่ตนผัวนะคะ981อยู่ข้างหน้าเลยนะคะพี่น้องคะ
หัวบ่
อู้เอาหนึ่งไว้ตั้งหัวนะคะเป๊ะเลยนะคะ
เป็นยังมาเนี่ยกันเลขออก
หัวหาหัวหก
นี่แม่พ่อปูเป๋มันนี่พ่อ
ปูเป๋
16ปีนะ1 5 1 6 1
แบนเมื่อมาเหรอ
17พ่อคิดอยู่ที่พ่อเป็น7
แบนเมื่อมา
ฝันบ่
กำเมื่อคอย
ฝันหรือของจริง
ฝันนี่เอามือปูเปียไม่สีสีใส่กลางมือ
นะคะพี่น้องตายจะเล่นนะคะ
โอ้
โอ้ยนะคะ
ไปเฮา
โอ้ยลุกบ่ได้นะคะ
ไปได้เจ๊เด้อไหม
ยามันต่อยามันต่องวดนี้ไม่ได้เอางวดหน้านะ
เอายาดมให้ดม
ใครแน่ไปเจ๊ใครแน่ไป
โอ้ยาดมเตะ
ยาขาดยาดม
ยาดม
โอ้ขาดยาดมเอาเจ๊ตัวเอายาดมมาให้แม่
เวียน ไปบ่ได้ เอามาให้ยาดมที่นี่
เอามายาดมอยู่ในรถเจ้าบ่มาเร็วเร็วเร็ว
ลูกสาวก็ฝันแม่น ผัวก็ฝัน
บ่เสียคนในครอบครัว
บ่เสีย ไปเสียนก
เราตะเลตะละแน่จังซั่นล่ะ
93บ่เสียกับบ่เงินมันว่าเสียมันกับพี่น้องเชื่อจังๆกับพี่น้องตาย
บัดยามบอกเขาว่าอย่าเลือนความผัวอย่าเลือนความผัว บัดเจ้าของมันเลือนความผัวอุ้ยเนาะเอา อย่าดมดมลงไปสุด
เอา
ยาดมก็อีหยัง
ว่าแม่นมาสั่นใจแม่เจ๊
ฮะ
ยางต้มตุ๋นไหนว่าแม่นมาสั่นมาคอมเมนต์ของเจ้า บ่แม่นค่ะมันจังได้ เดชแนลนะ